นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ นะเหลือดี โมเหลือยิ่ง พุทธเหลือใช้ ทาเหลือล้น ยะเหลือรวย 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 นะโมพุทธายะ นะเหลือดี โมเหลือยิ่ง พุทเหลือใช้ ทาเหลือล้น ยะเหลือรวย นะโมพุทธายะ นะเหลือดี โมเหลือยิ่ง พุทเหลือใช้ ทาเหลือล้น ยะเหลือรวย